รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คเชิญชวนเที่ยวงาน Pacific Pet Safari สองพันยี่สิบห้า เที่ยวทั้งบ้านสนุกทั้งวันกับป่าซาฟารี กลางเมืองศรีราชาที่ลานกิจกรรมชั้น บี ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาได้มีการจัดงาน Pacific Pet Safari สองพันยี่สิบห้า เที่ยวทั้งบ้านสนุกทั้งวันกับซาฟารีกลางเมืองศรีราชา ที่รวมสัตว์แปลกๆแสนน่ารักและหายากแบบใกล้ชิดตื่นตาไปกับสัตว์น่ารักและสัตว์ exclusive อาทิ คาปิบาร่า จอมมึน เมียแคทขี้เกียจเล่น นุชเบบี้ตาโต เต่าซูคาต้า แพะแคะ คาเมเลียน เบียนดาก เบียนดากอน และอื่นๆอีกมากกว่า สามสิบ ชนิด พร้อมโซนให้สัมผัสและป้อนอาหารสัตว์แบบใกล้ชิดอาทิปลาคาร์ฟ กระต่าย คาปิบาร่า ถ่ายรูปกับสัตว์สุดเท่ แชร์ลงโซเชียลไม่ซ้ำใคร และเมื่อซื้อสินค้าที่บูธเดอะแพ็ค ครบ ห้าสิบ บาท รับฟรีบัตรป้อนอาหารสัตว์จำนวนหนึ่งใบ ซึ่งงานนี้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ที่นี่มีสัตว์แสนรู้และสัตว์น่ารักจำนวนมาก มาให้ครอบครัวและเด็กๆได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด มีสัตว์หลากหลายมากกว่า สามสิบ ชนิดมาให้ได้สัมผัสกันแบบซาฟารีเลยนะครับ มาเที่ยวชมแล้วไม่ผิดหวังพาครอบครัวมาเที่ยวกัน กลางเมืองศรีราชาไม่มีบ่อยครั้งนะครับ มาแล้วไม่ผิดหวังมาป้อนอาหารปลาคาร์ฟมาให้นมแพะ หรือว่ามาชมสัตว์แปลกๆแสนรู้ทั้งนกทั้งสัตว์อะไรต่ออะไรสารพัดสัตว์นะครับ มาแล้วเด็กจะชื่นชอบมาอยู่กับธรรมชาติซาฟารีที่ยกกันมาอยู่กลางเมืองศรีราชา นี่ก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ